แบบนี้แหละครับ แกงแซ่บ นี่ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันยามเช้าครับ เช้าที่ 22 เมษายน 2568 นะครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่ในป่าหน่อไม้เช่นเคยนะครับ แต่มื้อนี้พาพี่น้องมาส่องเบิ่งหน่อไม้ไฟไหม้นะครับ อันนี้ไกลจากตัวบ้านผมมากนะครับ 10 กว่ากิโลพุ้นละ 10 เกือบ 20 โลพุ้นละครับ มาธุระเลยผ่านมาเห็นพอดี ก็เลยไปเปลี่ยนชุดมาหา เอาจั่งใดกะไปลุ้นไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิมีบ่ ผมเหลียวเบิ่งรอบๆ แล้วมันน่าจะเริ่มออกแล้วล่ะครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับ มาครับ มาหาหน่อไม้ไฟไหม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ กำลังเริ่มเกิดครับ เต็มกอเลยพุ้นน่ะ เอาแต่แหนงที่มันใหญ่ๆ นะครับ อันใดที่มันบ่ใหญ่ก็เอาไว้มันแตกยอดแตกตาใหม่นะครับ บ่ตายเด้อครับเด้อ อันนี้ เดี๋ยวปีหน้าก็เป็นลำต้นงามขึ้นมาคือเก่านะครับ โอ้ ไปเบิ่งกอนั้นครับพี่น้องครับ อันนี้ผมก็มาห่างจากหมู่บ้านผมก็ไกลเติบเด้อครับเด้อ เป็น 10-20 โลพุ้นนะครับ บ่แม่นบ้านผมเด้อครับเด้อ อันนี้ผมมาธุระทางพี้นะครับ ผมได้ผ่านมาเห็นนะครับ ก็เลยแบบมาหาถ่ายคลิปนะครับ นี่ โอ้ นะครับ งาม หักออกเลย ผ่านมาพอดี ก็เลยลงมาส่องเบิ่ง กลับบ้านนั่นแหละครับ ก็เลยแต่งตัวมาหาหน่อไม้ต่อเลย พุ้นน่ะ สวยงามครับ ผมว่าเกิดแทบสิทุกกอเลยละ ไปครับ ค่อยหาไปเบิ่งกันยาวๆ ครับ เบิ่งทางนี้ครับ สะออนเด้อครับพี่น้อง มีแต่ลำอ่อนๆ ครับ ตกลงมาแป๊บเดียวนะครับ เขียวปึ๊ดคือเก่า แตกใบ ไปครับ บุไปทางพี่ อึ๊บ ของน้ำ เลือกเอาเหนียงหนึ่ง มาเบิ่งทางนี้ดูครับพี่น้อง ปาด อยากได้ทำนี่แหละครับ พอดีกิน ปาดครับผมนะ อย่างอวบ อยู่ข้างใน เลือกเอาแต่หน่ออวบๆ ปาด อยู่ข้างในพี่น้องครับ
เอามีดบ่
พี่ บ่เอานะ ดึงเอา มันดึงได้อยู่
พี่
นี่ครับพี่น้อง เต็มอยู่เด้อครับพี่น้อง กัน หน่ออย่างอวบ หน่ออวบ แบบนี้แหละครับ แกงแซ่บ นี่ นี่ โอเค สวยมากนะครับ แต่หน่อโจดยังบ่ใหญ่ส่ำนี้ หน่อโจดมันยังเล็มออกเบิดเลย อื้อหือกำลังแซ่บ กิน อื้อหือ หวานมาก
อืมเอาเนาะ ได้บ่
กำลังเกิด กำลังแตกยอด ทางนี้ครับพี่น้อง มาเด้อหาหน่อไม้ไฟไหม้นำกัน เอาไปแกง พี่หน่อใหญ่ หน่อไม้ไฟไหม้แบบนี้หาได้บ่กี่รอบนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็แตกใบแล้วก็ มันก็สิเป็นลำต้นมันนะครับเราก็สิได้หาแค่รอบสองรอบนะครับหน่อไม้ไฟไหม้ได้หาบ่โดนนะครับ บ่ต้องย้านเด้อครับเด้อบ่ต้องย้านว่ามันตายเด้อครับเด้อ เดี๋ยวปีหน้ามาก็เป็น ภูมิอะยะคือเก่าเด้อ เดี๋ยวมีพี่น้องเพิ่นว่าไฟไหม้แล้วก็ยังหาอีกนะ เพิ่นก็หาซุหม่องแหละครับพี่น้องเอ้ย งามบ่ พี่ อันนี้น่าจะเป็น แหวงของไผ่ป่าใหญ่นะครับผมว่ามันลำใหญ่ นี่ โอ้ทางในนั่นคือเลิกแท้ได้บ่ โอ้อันนี้เลิกก็บ่เอาปล่อยมันใหญ่ซะ บ่แม่นหยังเด้ครับนี่ที่ผมหักแบบนี้นะครับบ่หักจำนะเพราะว่ามันมีตาเดี๋ยวมัน แตกยอดขึ้นใหม่นะครับ ให้มันเป็นลำต้นมัน อึ๊บนี่โอ้โห เดี๋ยว มึงนี่ นี่ มันต้องกีบยากหักเอาเลย สุดยอดมาก โอ้โหลำใหญ่มากลำนี้ เบิ่งทางนี้ครับ นี่คุณ ป๊าด เบิ่งทางนี้ครับ แหนงใหญ่มาก โอ้โห ฟังเสียง เบิ่งทางนี้
เอ้า มีบ่
มาครับ หน่อไม้ไฟไหม้ใหญ่ มีแต่มด นี่ นี่ทางนี้ครับ โอ้ ทางนี้ก็งาม ป๊าด ลำอวบนี่ แล้วก็นิ้วโป้มือผมนะครับ แกงแซ่บ โอ้ หน่อใหญ่ มาแต่เช้าอยู่ครับ นี่ ประมาณ 8 โมงนี่แหละ แต่ครับ โอ้ หน่อไม้ไฟไหม้ หน่อใหญ่มาก หน่อนี้ครับ หน่อใหญ่มาก
น้ำไปใส่แล้ว
ไฟไหม้แบบหน่อใหญ่มาก มาครับพี่น้องครับ แดดเริ่มฮ้อนแล้ว ออกจากป่าแล้วครับ มา ผลงานมื้อนี้ของเฮา ได้หลายอยู่พอสมควรนะครับ นี่ นี่ เกือบเต็มถุงพายเลยนะครับคุณนะ งามแฮงมื้อนี้ ทั้งหน่อน้อยหน่อใหญ่นะครับ ไปแกะแกงใส่อีหลอก เดี๋ยวบ่ายๆ สิไปหาอีหลอกครับ เดี๋ยวเซาเมื่อยจักรอบก่อนไปหาอีหลอกครับ มื้อนี้ถือว่าหมานอยู่นะครับ มันออกบ่ทันหลายนะครับ มันออกแต่รอบนอก รอบข้างในบ่ทันออก เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องเบิดสุผู้สุคนไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากช่องยูทูบไว้นำนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจผมทางเฟซนำนะครับเด้อ ทางเพจเฟซบุ๊กนะครับ เป็นกำลังใจผมนำ เอาอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>